สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงติ๊กถูกใน Viber ทำไมไม่เปลี่ยนสีอ่าโดยปกติเนี่ยเวลาเราส่งข้อความไปหาคนอื่น ถ้าเขาอ่านข้อความแล้วเนี่ย ติ๊กถูกตรงข้อความเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะอ่ามันเป็นยังไงมันไม่เปลี่ยนอ่ะอันนี้ก็ต้องเข้าไปใน Viber สิจ้าอ่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็มาที่แชทแล้วก็ไปที่ห้องแชทเนาะโดยปกติเนี่ยถ้าข้อความที่เราส่งแล้วเขาอ่านแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินม่วงๆอย่างนี้ไอ้ตรงติ๊กถูกเนี่ยนะ แต่มันไม่เปลี่ยนสีก็คือกลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายังไม่อ่านแต่มันยังไม่อ่านได้ยังไงก็ในเมื่อเขาส่งสติ๊กเกอร์กลับมาแล้ว อันเนี้ยใน Viber มีเรื่องตั้งค่าการ การให้มันมีสีหรือไม่มีสีโอเคไหมอ่ะอันนี้เนี่ยเขาไปตั้งค่าปิดถ้ามันเป็นแบบนี้นะอ่ะของเรามีสีนะของเรามีสีเนี่ยนะ อันหนึ่งมีสีอันหนึ่งไม่มีสีเนี่ยแสดงว่าเขาตั้งค่าการปิดการมองเห็นโอเคไหมมันไปตั้งค่าตรงไหนล่ะอันนี้เนี่ยเราก็ตรงมาตรงขีดสามขีดข้างล่างตรงนี้แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะจ๊ะเมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเนี่ยเราไปที่ความเป็นส่วนตัวตรงนี้นี่กดเข้าไป เราก็จะเห็นนี่ส่งสถานะมองเห็นแล้วอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าอ่ามันมีหลายมุมมองนะเดี๋ยวเอามุมมองแรกก่อนมุมมองแรกในฐานะคนที่เอาติ๊กถูกออกมันจะเกิดอะไรขึ้นเรากลับไปดูที่ห้องแชท กลับไปดูที่ห้องแชทเนี่ยนะ เราก็จะเห็นว่าติ๊กถูกไอ้ตรงสีม่วงๆตรงนี้มันหายไปมันกลายเป็นสีขาวหมด ในฐานะเราที่เรากดไม่ให้มองเห็นตัวเราเองก็มองไม่เห็นด้วยโอเคไหมของเขาจะเป็นสีขาวหมดเลยไม่ต้องเห็นนะมันอ่านไม่อ่านไม่รู้ไม่ต้องดู นะ แต่เมื่อตั้งแบบนี้ปั๊บเนี่ย ตัวเขาก็ไม่เห็น คุณก็จะไม่เห็นด้วยเฉกเช่นเดียวกันในถ้าเกิดเขาเอาติ๊กถูกออกปั๊บแล้วส่งข้อความมาอันเนี้ยหรือเขาติ๊กถูกออกปั๊บแล้วคุณส่งข้อความไปเขาก็อ่านแล้วเขาคุณมันก็จะไม่เห็นเป็นสีโอเคมาอ่าประมาณอย่างนั้นนั่นแหละพี่ อ๋อมันไม่เห็นทั้งตัวเขาแล้วก็ไม่เห็นทั้งตัวเราแต่มันจะเกิดขึ้นใน ในฐานะ ต้องเรียกไงดีมันจะเกิดมันจะเกิดมันสีมันเปลี่ยนกันตอนที่เราเอาติ๊กถูกออกเออต้องดูว่าใครเป็นคนเอาติ๊กถูกออกอ่ะอ่าอันเนี้ยนะประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละถ้าถ้าคุณไม่เห็นสีเลยแสดงว่าคุณเป็นคนเอาติ๊กถูกออกไอ้ตรงสถานะมองเห็นเมื่อกี้นี่เนี่ยนะแต่ถ้า แต่ถ้าคุณมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งแสดงว่าเขาเป็นคนเอาออกอ่าเขาจะไม่เห็นสถานะ ด้วยเจตนาอะไรไม่รู้ไปอ่านเองใครใครจะไปรู้ เอาออกมีเจตนาอะไรอ่าจะจะจะแย่เราเล่นมั้ยหรือยังไงไม่รู้ไม่รู้อ่ะเมื่อเรากลับมาแล้วมาติ๊กถูกให้มันกลับมาเกิดอะไรขึ้นอ่าเมื่อติ๊กถูกให้กลับมาแล้วเนี่ยเรากลับไปที่ห้องแชทเนี่ยเราก็จะเห็นกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือติ๊กถูกเป็นสีม่วงนะไอ้ตรงที่เขายังไม่ได้เอาออกมันก็เป็นสีขาวอยู่อย่างนั้นนั่นแหละอ่าจนสุดท้ายเราคุยกับเขาอ่าบอกเฮ้ยพี่ ช่วยเอาติ๊กถูกการมองเห็นขึ้นหน่อยจะได้รู้ว่าอ่านหรือยังไม่อ่านเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเอาติ๊กถูกขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเห็นเลยในทันทีนะ มันก็ยังเป็นอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้มีการส่งข้อความใหม่โอเคไหมถ้าเขาเอาติ๊กถูกขึ้นปั๊บว่าให้ให้แสดงการมองเห็นให้แสดงการมองเห็นเนี่ยคุณก็ต้อง มีปฏิสัมพันธ์กันนะหมายถึงว่ามีการส่งสติ๊กเกอร์คุยกันสักคุยไปคุยมาสักเที่ยวหนึ่งอ่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นสถานะปกติอย่างนี้นี่เห็นไหมสีม่วงๆเหมือนเดิมโอเคไหมนี่ก็ม่วงแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเอาติ๊กถูกขึ้นมาแล้ว ทั้งหมดทั้งสองคนอ่าอันนี้ก็ไป ไปเลือกคุยกันเองแล้วกันว่าตกลงใครเป็นคนเอาติ๊กถูกออกไอ้ที่ไอ้สถานะมองเห็นไม่มองเห็นเนี่ยนะ หวังว่าคงเข้าใจถ้าเขาออกเราก็เห็นมั่งไม่เห็นมั่งแต่ถ้าเราออกเราก็จะไม่เห็นเลยรวมถึงคนอื่นที่เราส่งข้อความไปหาเขาเขาก็จะไม่เห็นว่าเราอ่าน เอ่อไม่เห็นเราอ่านก็แค่ไม่เห็นติ๊กถูกมันมีสีอ่ะเขาก็รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อ่านแต่ตอบข้อความได้มันแปลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกมั้งอืมนะคงมันทำให้มันมันคงทำให้เรามีเรื่องคุยกัน <laughs> มั้งเออประมาณนั้นแหละอ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับติ๊กถูกไม่มีสีใน Viber มันเกิดขึ้นจากเหตุผลอะไรน่าจะครบและทั้งเขาและเราอ่ะนะน่าจะพอเข้าใจ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ